ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆผู้ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลทุกๆท่านครับ ครับวันนี้โตถาวรพระบ้านก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับเราตามหาพระบ้านนะครับในราคาชาวบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ของเรามารับชมนะครับ เป็นเครื่องรางเจ้าแม่นางกวักเก่าโบราณครับนี่เลยครับ เป็น เจ้าแม่นางกวัก ปีนักษัตริย์ปีมะโรงนะครับผมซึ่งเป็น เจ้าพระคุณหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นผู้ปลุกเสก และอาราธนาไว้ให้ลูกให้หลานได้อาราธนาติดตัวนะครับ ครับเจ้าพระคุณ หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพก็ท่านก็อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ซึ่งท่านก็เป็นพระที่มีอภิญญาสูงนะครับ แล้วก็ปลุกเสกอาราธนาวัตถุมงคลได้มีชื่อเสียงอันลือลั่นสุดๆนะครับ โดยเฉพาะมีดหมอนะครับ มีดหมองาแกะนะครับ มีดหมอ แล้วก็สิงงาแกะนะครับผม แล้วก็เหรียญรุ่นแรกของท่านสวยๆก็ทะลุเหยียบล้านไปแล้วนะครับผม วันนี้นำเจ้าแม่นางกวักนะครับ ซึ่งก็ในวงการก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็ แพร่หลายกันทีเดียวนะครับ เป็นเจ้าแม่นางกวักปีนักษัตริย์ปีมะโรงนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ เป็นพุทธศิลป์ เจ้าแม่นางกวักนะครับ นั่งประทับอยู่ บนลูกงูใหญ่นะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นปีนักษัตริย์ปีมะโรงด้วยนะครับ โตถาวรก็ตัดสินใจ นำเครื่องรางเก่าๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเราบ้างนะครับ โดยเฉพาะเครื่องรางที่ ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็เก่าแล้วก็ ลึกปึ๊กอย่างนี้นะครับ เล่นเครื่องรางก็ต้องเล่นให้เก่าให้มันนะครับ ให้ลึกเอาไว้ก่อนนะครับ นี่ครับเป็นงาแกะฉ่ำๆเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ นี่ครับด้านหลังนะครับ ก็งาก็จะเป็น งากำจัดงากำจายนะครับ มาสร้างวัตถุมงคลนะครับ ในสมัยก่อนท่านก็ นำงามาสร้างเป็นด้ามมีดนะครับผม แล้วก็ส่วนที่เหลือจากการการทำด้ามมีดนะครับ ก็ท่านก็จะนำมาแกะ เป็นรูปปีนักษัตริย์นะครับผม ปีนักษัตริย์ต่างๆนะครับ แล้วก็สิงงาแกะนะครับ ซึ่งมีราคาค่างวดทะลุหลักแสนไปแล้วนะครับ ก็วันนี้นำ นางกวัก ปีนักษัตริย์ปีมะโรงมาฝากเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ สำหรับชิ้นนี้นะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้นำเอาไปประกวดนะครับ ก็คาดว่าน่าจะติดรางวัลแน่นอนนะครับผม ซึ่ง เป็นงาที่เก่าฉ่ำนะครับ สนิมเขียวขึ้นเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ หากนำไปประกวดนะครับ คาดว่าน่าจะติดรางวัลนะครับ หนึ่ง สอง สาม แน่นอนนะครับ ก็ดูง่ายสุดๆนะครับ แล้วก็ตรง ตามซอกนะครับ ก็จะเป็นฟอสซิลไปแล้วนะครับ เก่าลึกปึ๊กทีเดียวนะครับผม ก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ มารับชมนะครับ ก็สำหรับ เจ้าแม่นางกวักนะครับ ก็ผู้ที่ค้าขายนะครับผมก็นำไปอาราธนาติดตัว อาราธนาทำน้ำมนต์นะครับ ประพรมร้านค้านะครับ ก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเยอะนะครับ นี่ครับงาเก่าๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ขยายเพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ เก่าจนดูจะเป็นไม้ไปแล้วนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับ เก่าโบราณสุดๆเลยนะครับ ซึ่งจะหาชิ้นไหนนะครับ ให้เก่าได้ เท่ากับงาแกะชิ้นนี้ก็ค่อนข้างจะหายากมากนะครับ แทบจะไม่เห็นในวงการเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นงาที่เก่าแล้วก็ปึกลึกที่สุดนะครับ ก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเรานะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อมาพูดคุยกับโตถาวรพระบ้านดูนะครับ คาดว่า พี่ๆ เอฟ ซี ของเรา ท่านใดเข้ามาชมคลิปก็คาดว่าน่าจะติดต่อนำไปอาราธนาก่อนเป็นที่แน่นอนนะครับ ซึ่งเก่าโบราณสุดๆเลยนะครับสำหรับงาแกะชิ้นนี้นะครับ แทบจะหาไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่เห็นในวงการเลยนะครับสำหรับงาฉ่ำๆเก่าๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีเจ้าแม่นางกวักปีนักษัตรปีมะโรงนะครับ ของเจ้าพระคุณ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ จงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเรานะครับ พบเจอแต่ความสุขครับ สวัสดีครับ